โอ้ย โอ้ยละนอ เดือน11เดือน12มาแล้วหัวลมเสยออกมาใหม่ใจคิดใครว่าอยากไปเที่ยวเล่นหาเกี่ยวมูผู้สาวลมพัดมาเจ้าเจ้าหนาวสั่นอยู่ในอกปันไหนนอจังสิมีเมียเทียมพางเผาเอาอุ้มปันใดนอจังสิมีเมียตุ้มคุ้มกันอยู่ในบอนนอนน้ำกันผ่าห่มตุ้มคุ้มไว้สิบ่หนาวพวกผู้เว้าเบื่อนบ้านเขาทานทั้งหลายเขาพากันเดาเมียผู้คนเมดแล้วยังแต่กูนี่แล้วบ่มีเมียน้ำมูหมวดทิดบูทิดหล่นเขาเอาแล้วแต่เหิงยังแต่กูนี่แล้วอยู่เปียวนอนเดียวไผเด้นอสิมาปิดเมียตอนบักชายโทนบ่มีกูนี่นอผู้บ่มีเหยียดขางพ่อในพังหนาวพวกสาวสีสาวมีสาวดีสาวหลาสาวบุญมาบ้านหัวทรงปันนี่ลงเกี่ยวเขาหน้ามองแล้วบ่นอ เที่ยวเที่ยวไปเด่นสาวถวยเที่ยวไปเล่นสาวใจโดยพุ่นแล้วไปเล่นสาวตรงหน้าพุ่นแล้วสาวเกี่ยวเขาไปบ่ล่ะไปก็ไปที่ โอ้ยโอ้ย น่าเกิดมาในชาตินี้นะทุกยิ่งแต่น้ำยิ่งความเป็นจริงใช่ทุกขอบบ่มีเมียซ้อนนอนขึ้นไหนมีแต่คดขี้คู่มือส่วงกอดประหมเมดแต่จมจิตหอดน้องนอนแล้วมันตื่นมาสาวเอ๋ยหน้าไปใส่นอมิดมีสาวผู้ดีเจ้าผู้อ่อนหลอดเนื้อเกลือเกี่ยวจะอยู่ใสกดนั่งไขประตูให้บักชายลำเห็นปองแน่ละจนนี่บ่มีสองที่นี่บ่มีสองจังได้มาเที่ยวลองลำเล่นอยู่ตรงน้ำโอ้ยเกี่ยวเขาบ่ฮ้อนแดดบ่ล่ะเกี่ยวเขาอยู่ผู้เดียว
โอ้ยฮ้อนอยู่นั่นแล้ว เจ้าสิไปหยังแน่อ้าย
โอ้ยว่าสิมานี่แล้วขั้นก้มกบก็ว่าสีมาไผ่ขั้นก้มไผ่ว่าสีมาเกี่ยวอ้อยว่าสิมาเกี่ยวเขาจอยเจ้านี่แล้วนางหลาว่าจังไหนกัน
โอ้ยอย่ามาตีแถลงแป้งแกงหลายความปากบ่แม่นเสื้อเขาแป้งแกงแล้วก็บ่นวลดอกข่อยว่า
บ่ได้แปลงได้เราปากจังไหนหัวใจจังสั้นปากว่าแล้วใจนั่นก็ดังเดียวตัวล่ะ
เออถ้ามันเป็นจังสั่นก็ยังใส่แค่แน่ย่านแต่เกียงแต่นอกข้างในเป็นหมักเดือเกียงหมักเดือเหลือตายตั้งแต่ในแนวเจ็ดเดียวเป็นหลายใส่ใจเดียวเป็นหลายแง่จักสิแว่ข้างขวาหรือสิแว่ข้างซ้ายในหันซองบ่เห็นแล้วข่อยว่า โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ ยอย่ามาปลูกหมากเกี้ยงเฮี้ยงต้นหมากสมบูเจ้าหากพาโลเว้าตัวนางให้หลงเสื่อม น้อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อง ท่านหากเป็นจังสั้นกะสิบส่วนบุญส่วนย่านแต่สายข้ออ้วนสิบ่เป็นคือเว้าย่านเจ้าตัวให้หลงตกขนมว่างย่างเป็นแม่ห้างให้คนซาย่านเจ้าตัวหลอกล่อพ่อให้เป็นล้มขุมน้องนี่คนซื้อแท้ตั้งอยู่ในศีลบ่ได้หาความพางกล่าวแถลงแสงโอบ่พอใจบ่มาเว้าว่าจาให้เสียปากอยากได้ใส่มาอยู่ซ้อนจึงมาเว้า แม่นเหนียววอนแม่นเหนียววอน เอ้ย นาม ย่านแต่อายนั่นตีมีเครือเกี่ยวทั้งหลังยุงยางย่านแต่สองขอกขางพ่วงพั่วมากระดันนั่นแล้วอาย
โอ้ยบ่เคยมีเกื้อเกี่ยวน้ำเขาจะเถื่อดอกก็จะเกิดมา อ้ายนี่ปอดอ้อยต้อยคือดังสองหังก็จะเป็นสังมาก็บ่เคยติดนกเป็นนงหกก็บ่มีคนขางเป็นหนทางก็บ่มีคนไตได้แล้วเป็นแม่ใหญ่ก็บ่มีหอดผีเป็นก็ดีบ่มีหอดจัวน้อยนี่จะปอดอ้อยจ้อยคือคอยอยู่กลางให้ไผก็บ่อยากได้เป็นเนื้อคาบ่มีจังซี่แล้ว
โอ้ยขั้นไอ้เว้าจังสั่นให้ผู้ใหญ่มาขอตีน้องบ่รอทั้งเอาตูแนวเตรียมพร้อมว่าแต่มันถูกต้องตามข้องเฒ่าแก่ขั้นพ่อแม่น้องพร้อมก็เอาได้อยู่สุยามนั่นแล้ว
โอ้ยว่าจังซั่นบ่เอากันเจ้าคนจังให้เพิ่นไปขอบ่ได้สมบ่
โอ้ยบ่ได้
โอ้ย โอ้ย น้ำต้นลำพีว่าสิหมายมาหมันฟันแน่นปลูกไม้สมหัวใจว่าสิมาอยู่ไกลนอนไตตารางเฮือนย่านนั่งถือเสียมเหียนลงเฮือนไลทีขั้นสิหาบันลีปนางน้องสิไลตีบุญบ่ขาดเอาแต่บุญขาดได้ก็สิคอยเพี้ยนอดเดือหลากเอาแต่ซาตาสุขสิจ้องจุงมาใกล้สมหัวใจว่าสิหมายมาหมันน้ำนางบ่ให้ห่างทั้งที่บ่อยากห่างทางน้องปะนางไปแนวใจหญิงมันหักจางคือน้ำทะเลหลวงกวงบักใหญ่ทั้งปากว่าอยากได้ใจเจ้าหักบ่น้ำบัดท้ายกำแขนคืนดึงนางเขาในบอนบัดชวนเขาไปนอนปันว่าพ่อสิหายผัดว่าแม่สิหายผัดว่าอ้ายสิขาอย่าดึงหน้าเพิ่นสิตีบุญนี้ เอ้ยน้อม ว่าจังไหนล่ะล่ะคันมันเป็นตะได้สิขาดทางลงสาได้ล่ะคันบ่เป็นตะสาสิแบกสู้คันสู้คันบ่เป็นตะของสิก้อนมองลงจุ่มคันเป็นตาได้งุ่มสิแปนไว้ฝ่ามือถ้าบ่เป็นตาหือสิถือแหเมื่อพึงสิถือก้นหม้อหนึ่งเมื่อตอนสิผ่านไฟสันดอก
โอ้ยผู้ใดสิหยอสมพานเจ้าลงต่ำมีแต่หักไม่คำมาขึ้นใส่พระจันทร์นั่นแล้วโอ้ยขั้นว่าเป็นจังสันขั้นบ่เว้าจังสันได้ทีมันผิดหีดข้องถ้ำตัวละอายขั้นบ่มีคนเฒ่ามาอมตานกาวตามโบราณหีดเข้าโตข่อยแม่นบ่เอานั่นแล้วอาย
หน่วยว่าจังซั่นบ่ กันว่าจังซั่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ยพระลาน้องแม่นบ่มีบุญพี่แม่นบ่หลายนวลไม่ใน น้องนี่หวังดีด้วยดอมตายบ่หมายห่างว่าจะเข้าเบียดข้างเฮียงสอนตอนเสน่ห์บ่อยากเพ่พังหมางให้เขินทางไกลห่างย่านแต่ทางพื้นคุณที่ทำให้เป็นทางไกลน้องนี่เปรียบดังไม้ไก่มอแคมทางไผไกลไปก็ฟันสู่คนบ่มีเว้นจักฟันเอาฟันเล่นหักฟันไปบ่ได้ว่าอุปมาดังอายเดี๋ยวนี้ก็ดังกันหวังสิมาจ้อยจันเอาง่ายๆเดี๋ยวให้นี้หวังจะกินฟรีๆให้อิ่มใจเดี๋ยวนี้จ้อยนางบ่ค่อยหวังได้ดอมตายหยังดอกเดี๋ยวเบิ่งเว้าจู้จี้แนวนี้ บ่แม่นของบ่แม่นของ เอ้ย ไผสิเลี้ยงเห็นใส่หัวใจโลกขีดทีทั้งปากห้องผืดพึ่งตาเหลียวใส่กระปูแม่นจะมีมืนสู่ก่อเกี่ยวอยู่ทางหลังไผสิไปเห็นน้ำสร้างสิมาตัวตุ่ม
บ่ได้ต้มดอก โอ้ยโอ้ย น้ำ สู้รวยเจ้าผู้พัวดอกหอมท่านมันสีหอมหอมสั่งมาเว้าหลายต่างสู้รวยเจ้าผู้พัวดอกต่างหอมสีใดสั่งมาเว้าให้ห่างไกลพี่นี่หวังอยากได้จังมาเหนียวว่อนขอหวังอยากเป็นสะพานทองท่องเที่ยวทางนี้ท่านบ่มีขอนขวงขวงทางกันฟ้องว่าสิได้ห่วมห้องเทียมตอนดังประสงค์นี่ละนอเพิ่นว่าองค์มันบ่สมกงบ่สมหลาฝ่ายแพ้ไล่บ่สมเบาเท่าบ่สมแอกน้อยบ่ค่อยได้อยู่ดอมซ้อมซ้อมไปคือดังอายบ่สมนางสิห่างเป้า นกเจ้าเอ้ยมันบ่สมบวกน้ำสิบินเจยเจิดหนีคือไอ้นี่บ่สมนอนอนี้สิได้ผินหลังกลับตาวขึ้นไปบ้านแนวของหวานก็เลยกลายเป็นสมมาหลงลมให้เป็นห่วงพวงละนอหานี่สิเป็นบ้าจังแม่นเวน เอ้ย ขั้นบ่แน่อ้ายบ่ยิ่งขั้นบ่จริงอ้ายบ่เว้าขั้นบ่เอาอ้ายบ่ว่าบ่เป็นข้าอ้ายบ่ไล่กล้วยลงนะ
โอ้ยบ่ว่าดอกอ้ายน้องนี่ปรารถนาหอยน้ำห้อยสู่บาทยางปรารถนาหยาดน้ำน้ำเจ้าอยู่สู่ยามย่านแต่ทางน้องนี่บ่สมรหัสห้องเฮือนสูงเสาเสียนเพิ่นนั่นแล้ว
โอ้ยสิเว้าใส่หลายเห็นว่าก็ได้ ย่านจะอ้ายนี่แล้วบ่สมรหัสห้องเงื่อนสูงสับฟากย่านจะไม่ต้นเตือกที่ก้อมหาก้อมบ่สมคนดากดำเพิ่นนั่นแล้ว
แม่นผู้ใดสิหย่อสมภารเจ้าลงต่ำมีแต่ตัดไม้ค้ำย่อไว้ที่สูงนั่นแล้วอ้าย
เนี่ยสิเว้าไปหลายนะเว้าไปหลายมันยังหายไล่เล่นบ่เห็นบอลเนี่ยก็ว่าเฮามาจอนมันสิได้กันหนีอยู่ดน
บ้าบ่ได้ดอกเจ้าสิมาเว้าจู้จี้แบบนี้ข่อยบ่เอาลูกมีพ่อมีแม่แหมีจิตมีจอมเศร้าเศร้าเจ้าอย่าเว้า โอ้ย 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 น้อง โอ้ยน้องมาเสียดายแก้วมานี่นินใส่ซองเนนอจักสิไปหอยคองข้อให้เพิ่นผู้ใดน้องนี่บุญบ่ค่าสิได้ก็เอาแต่กำเห็นบุญบ่สมหงคำก็สร้างตามโตแล้วแนวกาดำบ่สมแนวเสื้อหงทองเจ้าเพชรทองน้องบ่สมตำเตือสกุลเจ้าเป็นเผาสูงบ่หวังได้หัวมุ่งเฮียงบอนนอนน้ำเอาแต่กำเว้นนางที่อยู่ไปตามบืนเบิดบืนแล้วแนวโตขี่กะลายโซตายอยู่ข้างบ้านบ่มีใด แม่นหอมสองคนไข่ไข่ ห่วยห่วยเฮ็ดจังสี่บ่เป็นไดลูกมีพ่อมีแม่เลยเห็นอยู่ไสก็สิเว้าเห็นอยู่ไสก็สิเอาแนวนี้มันบ่แม่นคันสิเฮ็ดจังสี่หิมาเลิกกันหนีเว้าบ่ได้บ่ได้เศร้าเศร้ากันที่นี่
ไม่เอาก่อนจะไปนอนบ่ได้สมบ่
บ่ได้เศร้าเศร้า
โอ้ยกันบ่ได้เต็มที่ตอนแล้วจะได้จากกันหนีตอนแล้วจะได้ไปคนตั้งห่างกันคนกำ โอ้ย โอ้ย นา บ่ได้น้องชาตินี้สิไปบวชเป็นฤาษีสิไปเป็นฤาษีได้สวดมนต์อยู่ในถ้ำบ่มีไขมาค้ำก็ทำเพี้ยนไปตามปองเอาให้บักพ่อจ้องน้ำตาไหลจันจันฝันพอจังคอยเอา น้อง บุญบ่ขาดได้น้องที่ได้ห่างได้ลาเด้อลาคือจังสินใส่บาจากม่านดาไทยบิดาให้ไปน้ำมาแต่ปางก่อนไปหานอนน้ำป่าใหม่ตามแท้ตั้งแต่เว้นถ้าหากเบิดเขียนของก็ขึ้นเมื่อของเก่าบาดนี้น้อที่ได้กอดเขาให้ลงในเช็ดน้ำตาพลาขาดได้ห้างกะที่ห้างไก่หนีเป็นพี่ชายหมาวอนเหนียวน้ำกระแสนกันอกกระสันน้ำนองบ่หวังทองที่ได้ห่วมสานอบุญโมขาดได้ร่วมไก่ข่างห้างเสน่ห์อกสิเพพังมั่งน้ำนางย่านแตกแรงถึงย่ำแรงจักสิไปเบิ่งหน้าไผแล้วจังสิเหมือนกันสิเขียนสารใส่ไปหานางมันก็ยากตนลำพีสิได้งุ่มละภาคลีล่าน้องแม่นสาวเมื่อ โอ้ยล่ะเอ้ยสมสลาวนาท่าละกาจะน้อยอ่อนดนปันได้จังสิเขาอยู่ซ่อนไปนอนร่วมไม่บ่าวจานน่านปันไหนจังสิเอาผัวซ่อนนอนนำปิ่นคูเจ้าผู้ไทยเจียงเลียงสิไปซ่อนผู้จังไดหรือจะบ่อยากได้ผัวความยามนอนดนปันได้จังสิเอาผู้นอนนำเจ้าเอาซะเป็นหยังล่ะเอาผัวสายสิสั่งเอาคือหมอลำวังนี่สะเดอนาดน้องไปสอน บาทนอนนอ